จากปากพี่เอศุภชัยอดีตคู่รักอั้มไฮโซพกมีลุ้นรีเทิร์นไหม เป็นอดีตคู่รักที่หลายคนเสียดายหลังเลิกรากันไประหว่างซุปตาสาวเบอร์ต้น อั้มพัชราภาชัยเชื้อ และไฮโซพกประธานวงพรประภา ซึ่งทั้งคู่หวนกลับมาเจอกันในงานแต่งของเมไฮโซบิ๊ก จนหลายคนจับตามองปฏิกิริยาและลุ้นว่าจะมีรีเทิร์นหรือไม่ อย่างไร ล่าสุด พี่เอศุภชัย เปิดใจบอกว่า แซวเลนกันไปเรื่อยแบบเอ็นดู พี่พกกับพี่อ้ำไม่ได้เจอกันนานแล้ว พอเขาเจอกันพี่เอเลยแซวกัน เพราะคิดว่าสุดท้ายเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ความรักมีให้กันกับทุกฝ่ายได้เลย ต้องนึกถึงเรื่องราวดีๆที่ผ่านมา ไม่ต้องนึกถึงเรื่องราวไม่สบายใจ เดินต่อไปข้างหน้าดีกว่าค่ะ ทั้งคู่เขาก็คุยกันที่โต๊ะที่พี่เอนั่งโต๊ะเพื่อนเจ้าสาว